ร้อนเสี้ยนเออนี่ต้องให้ฟังเหรอ มาจุงเพิง ครับสวัสดีครับผมโหน่งโชว์จากความเดิมตอนที่แล้วก็ได้มาย่างปลาหมอ กับเชฟอ๋องนะครับ ที่นาแห่งนี้แต่ตอนนั้นน่ะนาเนี่ยเขียวขจีเลย ตอนนี้เขาได้เกี่ยวข้าวไปเรียบร้อยแล้วนู่นครับนู่นครับอีกทีมหนึ่งเขากำลังเกี่ยวกันอยู่ก็เป็นของสวนใครนาใครไม่รู้ไม่รู้อ่าแต่ตอนนี้เนี่ย เราเกี่ยวข้าวไปแล้วก็เหลือแต่ฟางวันนี้ก็เลยจะมาทำ ปลานิลอบฟาง ปลานิลอบฟางก็คือปลานิลอะเอาไปอบในปี๊บ แล้วก็ปลานิลเขาต้องมีขวดนะครับมีขวดเนี่ยเอาไปเสียบนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาตั้งไม่ได้ ตอนนี้เชฟอ๋องกำลังเหลานะครับเหลาเหลาไม้ไผ่อยู่ไม้ไผ่เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาเสียบเสียบที่ตัวปลานะครับเสียบเข้าไปในปากกันเนี่ยไปถึงนี่เลยเพื่อไม่ให้เขางอเชฟอ๋องนี่ก็เซียนเรื่องการเหลา
ปกติ
ใช่ป่ะ
ปกติจะเหลาบ้องกลมๆ
อ๋อปกติเป็นบ้องกลมๆเหรอมีเปล่า
ไม่มีนะ
ไม่มีแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวนี้เขาเคี้ยวแล้วเออเขาเคี้ยวกัน
เหงือกเหงือกเขียวหมดแล้ว
เคี้ยวอะไรอ่ะ
เออเนื้อหมากฝรั่งเคี้ยวจนปวดกรามเลยเนี่ย
เรียบร้อย
ตอนนี้กำลังทำการอ้าปากอยู่นะครับเสียบแล้ว เสียบลงไป ปลานิลก็ ถอดเอาเอาเหงือกเอาพุงออกนะครับ แต่ว่าเกล็ดไม่ต้องเอาออก ตอนนี้เชฟอ๋องกำลังเสียบอยู่โอเค ได้แบบนี้
Okay.
ต่อไปก็จะเป็นการพอกเกลือ นี่นะครับปลานิลของเราจะต้องพอกเกลือ โรยไปก่อนนี่เสร็จแล้วก็ต้องเป็นการขูดร้อนเส้นสาย ร้อนเสี้ยนเออนี่ เชฟอ๋องได้ทำด้วยความชำนาญ สองด้านเลยสองด้านเลย ต้องให้ฟังเหรอ โอ้โหเกลือพอกเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อครับอืม นี่ยังกับปะแป้งเนี่ยปลานิลของเราพอกเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมที่จะอบหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเหรอ
จัดเลย
ขวดเนี่ยก็จะไปเสียบอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะเอาปี๊บอะครอบแต่ยาวเกินเนี่ยเห็นป่ะ ฉะนั้นขวดเนี่ยต้องฝังดิน เอ๊ะเชฟแล้วเราจะไปเล่นในนานี่เลยเหรอ
ใช่ครับ
มันจะไฟไม่ลามเขาใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่ใช่ของเรา
ไม่ของเราเป็นนาใครไม่รู้เอาไม่รู้เอาได้เลยเชิญครับเชิญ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 
ไม่รู้
ก็เป็นการขุดเนี่ยแล้วก็ต้องฝัง ขวดลงไปให้มิดเลยฉะนั้นต้องลึกหน่อยเร็วๆเชฟเร็วๆหิวแล้ว ก็จะเหลือให้ปากขวดเนี่ยเขาอยู่เหนือดินประมาณนิดเดียวนะครับประมาณห้าเซนติเมตรนะครับกบเลยครับกบเลยครับกบเลยครับเชฟ อ่าคุณเราต้องกบครับ เชฟกับผู้ช่วยนะครับเรียกมาใช้แรงงานเฉยๆแหละ โอเคเพื่อให้หอมกลิ่นสมุนไพรนะครับก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับยัดเข้าไปที่เหงือกเนี่ยยัดเข้าไป นั่นเนี่ยยัดเข้าไป เวลาเขาละอุมันจะได้หอมหอม โอเค เสร็จแล้วก็เสียบลงไปเลยนะครับเสียบลงไปเลย ชัว โอเค ใบตองมาลองนะครับ แบบนี้ นี่จะเป็นเครื่องสมุนไพรนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนี่ยแล้วก็จะมาวางไว้รอบเลยเพื่อให้เขามีกลิ่นหอมนี่ครับ อันนี้ข่า เสร็จแล้วก็ปี๊บนะครับสวมเลย โอเคเดี๋ยวก็จะใส่ใส่ฟางเนี่ยแหละ ต่อไปเชฟอ๋องก็จะใส่ฟางนะครับไปเลย ตอนนี้นักกีฬาโอลิมปิกของเรามาวิ่งมาถึงแล้วนะครับ ประชุมเพลิง ไป ด่าใครวะด่าใครวะเนี่ยไปแล้ว ฟางนี้ก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับใช้เวลาอบยี่สิบนาที ตอนนี้ก็เชฟอ๋องก็ กำลังสุ่มไปเรื่อยๆนะครับส่วนกวางนู้นก็ มากัดไฟได้เรียบร้อยแล้ว ร้อน น้ำจิ้มนะครับก็จะใช้พริกขี้หนูกับกระเทียม เกลือ น้ำปลา มะนาว บีบ เค้น น้ำตาล เชฟทำอะไรครับ
เป็นควายครับ ควายครับ
ปั้นควาย
ได้แล้ว
โอ้โห
ไว้เฝ้าปี๊บ
เอาไว้เข้าปี๊บเลยครับ นี่นะครับควายธนู ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับนี่ ปั้นโดยเชฟอ๋อง
ควายน้ำ
นี่นะครับก็ควายธนูก็ ย่างอยู่บนตีปี๊บนั่นแหละตอนนี้ครบเวลาแล้วนะครับยี่สิบนาที เอาไฟออกครับเอาฟางออกครับ เชฟอ๋องของเราก็ตีนเปล่าเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ ไม่กลัวร้อนไม่กลัวร้อน แต่ผมก็กลัว เชิญครับเชิญครับตามใจครับแล้วแต่เชฟ นี่นะครับก็จะกลับไปกู้วัตถุระเบิดนะครับต้องต้องเคลียร์ทางดีๆนะครับร้อนร้อนร้อนนี่นะครับ เชิญครับเชิญครับเชิญครับเชฟ โอเค โอเค เชฟอ๋องเขาก็กำลังพิถีพิถันกับการเอาปลามานะครับได้มาแล้วได้มาแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลย โอ้ยสวยงาม สวยงามที่ไม่ไหม้อย่างนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราไม่ได้กินอยู่แล้วเราไม่กินเปลือกเขาแต่เราจะกินข้างใน เนื้อยังฉ่ำๆอยู่แน่นอน เดี๋ยวต่อไปในขออนุญาตถอดเสื้อนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าถอดเสื้อ ฮะ
พี่บอก
ของขลังเพียบเลย
พี่บอกถอดเสื้อ
อ่ะไม่ใช่ถอดเสื้อปลาปะโถ ปลานิลอบปี๊บ ผิดปลานิลอบฟางพร้อมรับประทานแล้วครับไม่มีโต๊ะเชิญครับเชิญครับเชิญเชฟอ๋องนะครับ เนื้อปลาเนี่ยยังฉ่ำๆอยู่เลยนะครับนี่ เนื้อแน่นเนื้อแน่นอืม
ไม่มือสั่นแล้วเชฟของอะ
เชฟเหมือนมือสั่นนะครับ เหมือนกับขาดน้ำชาอยู่ขาดน้ำชา ไปครับไปครับไปครับครับ โว้ โว้ หอม นุ่มนวล หอมฟางนะครับแล้วก็สมุนไพร แล้วก็เขาอบอยู่ในปี๊บนะมันยังฉ่ำอยู่เนื้อยังนุ่มนวลฉ่ำมาก